อัปเดตล่าสุดค่ำคืนวันนี้วันที่ 1 ธันวาคม 2568 จนถึงวันที่ 3 อุณหภูมิสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย เตรียมรับมือช่วงวันที่ 4-7 ธันวาคมจะมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยเหนืออีสานกลางตะวันออกส่วนภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่งสภาพอากาศของประเทศไทยจะมีการแปรปรวนมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมระลอกใหม่และฝนจะเกิดขึ้นบริเวณใดบ้างติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในช่วงค่ำคืนของวันที่ 1 ธันวาคม 2568 สำหรับในวันที่ 1 ไปจนถึง 3 ธันวาคมนี้อุณหภูมิขยับขึ้นมาอบอุ่นขึ้นมาเล็กน้อยซึ่งก่อนหน้านี้จะมีอากาศหนาวจัดในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองฝนตกน้ำท่วมบริเวณภาคใต้หนาวระลอกใหม่จะกลับมาอีกครั้งช่วงประมาณวันที่ 11 ไปจนถึงประมาณวันที่ 14 ธันวาคมขอให้พี่น้องบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเตรียมรับมือมีฝนตกเล็กน้อยก่อนที่จะมีอากาศหนาวจัดมีฝนประมาณร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่เหนืออีสานกลางตะวันออกส่วนภาคใต้จะกลับมามีฝนตกหนักประมาณวันที่ 4 ไปจนถึง 7 ธันวาคม ส่วนลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันที่ 1 ธันวาคมนี้คลื่นลมอยู่ในเกณฑ์ปกติพายุโซนร้อนโคโตะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางได้อ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนเข้าสู่ชายฝั่งประเทศเวียดนามช่วงวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าๆบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจมีหมอกเกิดขึ้นขอให้พี่น้องทุกท่านระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาด้วยค่ะส่วนฝุ่นละอองหมอกควันหรือ PM 2.5 เริ่มมีสัญญาณแล้วค่ะมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ต่ำในระยะนี้ค่ะลักษณะอากาศของประเทศไทยในแต่ละภาคตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้วันที่ 1 ไปจนถึง 2 ธันวาคมอากาศเย็นบริเวณภาคเหนือและมีอากาศหนาวมีหมอกได้ในช่วงเช้าเกิดขึ้นบางแห่งอุณหภูมิจะสูงขึ้นมาอีก 1-2 องศาเซลเซียสซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 11-16 องศาเซลเซียสและสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียสบนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 4-10 องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวเกิดหมอกในช่วงเช้า พรุ่งนี้อุณหภูมิสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อยอีก 1-3 องศาเซลเซียส ช่วงเช้าเป็นอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 14-21 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส บนยอดภูยังเป็นอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 8-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณภาคกลางอากาศเย็นจนถึงหนาวเกิดหมอกบางในช่วงเช้าอุณหภูมิสูงขึ้นมาอีก 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 16-19 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศจะเย็นมีหมอกบางในช่วงเช้าอุณหภูมิสูงขึ้นมาอีก 1-2 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 2 ธันวาคมอยู่ที่ 19-21 องศาเซลเซียส และสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย อากาศเย็นมีหมอกบางในช่วงเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น และยังมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่สำหรับภาคใต้ตอนล่างได้แก่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18-23 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน อากาศเย็นในช่วงเช้ามีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-23 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นมีหมอกบางในช่วงเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียส ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20-22 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สภาพอากาศของประเทศไทยในระยะนี้ค่อนข้างแปรปรวน อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นและมีอากาศอบอุ่นขึ้น เตรียมรับมือช่วงประมาณวันที่ 4-7 ธันวาคม จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ กลับมามีฝนปล่อยและมีฝนตกได้บางพื้นที่ พี่น้องเกษตรกรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ อัปเดตความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นในวันที่ 1 ไปจนถึงประมาณวันที่ 3 ธันวาคม เป็นมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุมช่วงเช้าๆจะมีอากาศเย็น มีหมอกบางๆบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนวันที่ 4 ช่วงเช้า เริ่มมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจนถึงปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิจะลดลงได้เล็กน้อยซึ่งในระยะนี้ระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม ไปจนถึงประมาณวันที่ 3 ธันวาคมนั้น อุณหภูมิเริ่มอบอุ่นขึ้น อุณหภูมิสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 7 ธันวาคม อุณหภูมิจะลดลงได้เล็กน้อยค่ะ อากาศจะเย็นลงได้เพียงเล็กน้อยในระยะนี้ หนาวจัดจะเริ่มตั้งแต่ประมาณวันที่ 11 ธันวาคม ไปจนถึง 15 ธันวาคม จากลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยค่ะ อัปเดตฝนสะสมในระยะนี้ฝนค่อนข้างน้อยบริเวณประเทศไทย เริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นอากาศแห้งจมตัวเนื่องจากความชื้นที่ได้จากลมฝ่ายตะวันออกระยะนี้มีค่อนข้างน้อยค่ะคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเริ่มพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย โดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามในวันที่ 4 ธันวาคม จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 ไปจนถึง 7 ธันวาคม ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ สภาพอากาศของประเทศไทยระยะนี้ยังมีความชื้นที่ได้จากลมฝ่ายตะวันออก ซึ่งปรากฏการณ์ลานีญายังคงส่งผลให้บริเวณอ่าวไทย ทะเลจีนใต้ มีความชื้นจากลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมในปี 2569 ปรากฏการณ์ลานีญาจะอ่อนกำลังลง ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2569 เป็นต้นไป ลมฝ่ายตะวันออกจะมีบทบาทต่อประเทศไทยลดน้อยลง ความชื้นจะลดลงจากลมฝ่ายตะวันออก เหลือเพียงลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนค่ะ อัปเดตลมระดับฐานเมฆในวันที่ 1 ธันวาคมไปจนถึงประมาณวันที่ 4 ธันวาคม ลมระดับฐานเมฆมีกำลังค่อนข้างอ่อน บริเวณประเทศไทยจึงมีอากาศหนาวเย็น ค่อนข้างน้อย ในวันที่ 4 ธันวาคมประมาณช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำเริ่มมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุม ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดแรงเข้าปกคลุมที่ด่านแรกคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พี่น้องภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นมีลมพัดแรงเกิดขึ้นอีกครั้ง ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือช่วงประมาณวันที่ 5 ไปจนถึงวันที่ 7 ธันวาคมเริ่มพัดกำลังค่อนข้างแรงเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้ตอนล่าง ส่วนตอนบนลมจะพัดแรงมากยิ่งขึ้น ลมระดับฐานเมฆจะมีความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ 6 ไปจนถึงวันที่ 8 ธันวาคม ส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกมีลมค่อนข้างแรงไปด้วย ที่ภาคเหนือมีลมค่อนข้างอ่อน แต่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พัดผ่านลงมาทำให้มีอากาศหนาวเย็นมากกว่าภาคอื่นๆบริเวณประเทศไทยจะเริ่มมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมตั้งแต่วันที่ 8 เป็นต้นไปจนถึง 15 ธันวาคม เตรียมรับมือหนาวรอบใหม่ ประกอบกับลมฝ่ายตะวันออกหรือลมค้าเทรดวินยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยในระยะนี้ ความชื้นจึงพัดเข้ามาสะสมและมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยได้เมื่อมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงมีแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ